ยินดีต้อนรับทุกคน มาฟังนิยายกันนะครับ กับช่อง มาฟังนิยาย Chanel เรื่อง ฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ติชม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ข้อมูลเบื้องต้น หวังหลินชายหนุ่มผู้ค้นพบว่าหนทางการฝึกเซียนช่างน่าเย้ายวนยิ่ง เซียนเหาะเหินเดินอากาศได้ดั่งใจนึก จึงมุ่งมั่นทำการทดสอบเข้าสำนักหิงอยั่ว ทว่าเขากลับสอบตก หวังหลินมุ่งมั่นไม่ย่อท้อหลังล้มเหลวกลับมาจึงอยากจะทดสอบอีกครั้งด้วยการออกเดินทางไปสำนักด้วยตนเอง แต่แล้วเขาก็ได้เจอลูกปัดวิเศษที่ทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปตลอดกาล ที่นั่นหวังหลินพบเจอผู้เป็นทั้งสหายและอาจารย์นามว่าซื่อถูหนาน แต่ด้วยโลกแห่งการฝึกเซียนช่างโหดร้ายนัก ผู้แข็งแกร่งกดขี่ข่มเหงผู้อ่อนแอ การอยู่รอดบนโลกนี้ได้ใจต้องนิ่งและโหดเหี้ยม หวังหลินถือคติใครดีมาดีกลับใครร้ายมาให้ร้ายกลับไปนับร้อยนับพันเท่า กระนั้นโลกแห่งผู้ฝึกตนช่างเป็นช่วงเวลาฝึกฝนอันยาวนาน ญาติสนิทมิตรสหายที่ไม่ได้ฝึกเซียนต่างก็ตายหายไปตามกาลเวลา กระทั่งวันหนึ่งหวังหลินหนีกลับมาบ้าน แต่พบว่าตระกูลหวังถูกฆ่าล้างบางทั้งตระกูล โลกแห่งเซียนช่างโหดเหี้ยม ไม่ว่าจะเป็นใครหากไปขัดใจเซียนระวังจะไม่มีเหลือแม้แต่เถ้าธุลี